สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ มาอัปเดตข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เปิดยื่นขอรับการจัดสรรวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม ระยะที่ สาม ครั้งที่ สอง สำหรับองค์กร นิติบุคคล อปท ที่มีความประสงค์จะยื่นขอรับการจัดสรรวัคซีนให้กับกลุ่มบุคคลตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนขึ้นไปนะคะ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์ วัคซีน ดอท ซี อาร์ เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกเมนูยื่นความประสงค์ขอจัดสรรตามประเภทองค์กรของท่านนะคะ อัตราค่าวัคซีนซิโนฟาร์ม โดสละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมร่วมช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาควัคซีนจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนวัคซีนที่ขอรับการจัดสรรให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสสำหรับกลุ่มอปท.และโรงพยาบาลที่ยื่นขอรับการจัดสรรวัคซีน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะจัดสรรในส่วนของการบริจาคเพื่อนำไปฉีดให้กลุ่มเปราะบาง ห้า กลุ่มตามที่ราชวิทยาลัยกำหนดนะคะ ข้อมูลและเอกสารที่ต้องเตรียมอัปโหลดสำหรับยื่นความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ข้อมูลองค์กร นิติบุคคล ประเภทการดำเนินธุรกิจ สถานที่ตั้ง สถานประกอบการ หนังสือจดทะเบียนบริษัท หุ้นส่วนจำกัด นิติบุคคล สมาคม มูลนิธิ ข้อมูลผู้บริหารที่มีอำนาจลงนามสูงสุด สำเนาบัตรประชาชน พร้อมลงนามสำเนาถูกต้อง และอีเมล ข้อมูลผู้ประสานงาน สำเนาบัตรประชาชน พร้อมลงนามสำเนาถูกต้อง และอีเมล แจ้งจำนวนบุคคลที่ต้องการขอรับการจัดสรรวัคซีน องค์กร นิติบุคคลที่ต้องการขอรับการจัดสรรวัคซีนตั้งแต่ หนึ่งพัน รายขึ้นไป และอปท.จะต้องมีหนังสือตอบรับการให้บริการฉีดวัคซีนจากสถานพยาบาลที่ท่านประสานงานไว้ หมายเหตุ อีเมล ของผู้ที่มีอำนาจลงนามสูงสุด และอีเมล ของผู้ประสานงานต้องเป็นคนละอีเมล ใช้สำหรับการจัดส่ง Username และ Password ในการเข้าใช้งาน ระบบการจัดสรรวัคซีนสำหรับองค์กรค่ะ ข้อกำหนดการจัดสรรวัคซีนให้กับองค์กร นิติบุคคล ระยะที่ สาม ครั้งที่ สอง จัดสรรตามลำดับคิวการยื่นความประสงค์ และโอนเงินชำระค่าวัคซีนนะคะ โดยองค์กรจะได้รับวัคซีน แจ้งชื่อผู้ใช้งาน และรหัสเพื่อล็อกอินเข้าระบบผ่านเมนู ลงทะเบียนองค์กร ผู้ได้รับการจัดสรรวัคซีน เพื่อยืนยันจำนวนวัคซีนที่ขอรับการจัดสรร และวิธีการโอนเงิน ภายหลังจากที่องค์กรของท่านได้รับการตรวจสอบการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับการจัดสรรวัคซีน และสามารถเลือกวันนัดหมายการฉีดกับโรงพยาบาลที่ท่านได้ประสานงานไว้ โดยกำหนดเริ่มฉีดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ประกาศณวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากศูนย์ข้อมูลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ โดยช่อง SonyaVariety ค่ะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ท่านปลอดภัยและโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ